Colmar ประเทศฝรั่งเศสนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ลานจอดรถแห่งหนึ่ง ค่าจอดรถหนึ่งชั่วโมงแรกฟรีนะครับ หลังจากนั้นเสียที่ประมาณสาม ยูโรนิดๆใช่ไหม
หนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีสามยูโร ยี่สิบเซนต์แล้วหลังจากนั้นก็จะจ่ายทีละ สามสิบเซนต์ต่อสิบห้านาทีค่ะ
อ่าฮะ
ถือว่าโอเค เพราะที่จอดรถโล่งมากไปไหนมานี่
ไปไหน แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันอีกหนึ่งประเทศสำหรับทริปที่เราเที่ยวยุโรปในครั้งนี้นะครับ ประเทศฝรั่งเศสเมือง Colmar Colmar ตาตาตา
เพื่อที่ไปร้าน pâtisserie ไปดูเค้กก่อนเลยเพราะว่าเทศกาลที่นี่มันจะอยู่ตอนเที่ยงครึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์ เพราะเรามาที่นี่เพื่ออ่ะ
วันอาทิตย์ จะมากินของหวาน
ตัดเข้าไปทางนี้ได้อ่ะเดี๋ยวก่อน
อ่ะหลบรถก่อน
อันนี้มันจะเป็น พลาซ่าเป็นอะไรนะพลาซ่า เดี๋ยวเดินตัดเข้าทางนี้เลย
ดู fashion week fashion week มาฝรั่งเศสไม่ได้ แล้วตอนนี้นะครับพวกเราก็กำลังเดินไปที่หาร้านขนมหวานนะครับ เพราะเป้าหมายเราคือเราจะมากินขนมหวานนะครับผมพวกเค้กที่ฝรั่งเศส เพราะว่าน้ำบอกว่าฝรั่งเศสเขาทำเค้กอร่อยที่สุด นะครับผมเดี๋ยวไปกันนะครับผมตามมาเราจะ ไปเจอกันที่ร้านเลยกันไป ไปไปเราเดินทางกันต่อ เอ๊ะแล้วร้านเค้กมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย สรุปเป็นยังไงครับผม เราจะไปเจอร้านขนมไหมครับ
ค่ะเรากำลัง เรากำลังจะเดินไปไปไปเจอไปเจอแต่ว่าเราจะเลือกทางที่มันแบบว่าผ่านสถานที่สวยๆก่อนที่จะไปถึงไง
ร้านนี้ confirm ไหมครับว่าอร่อยที่สุดในฝรั่งเศส
โอ้โหแล้ว
ใน Colmar
ไม่รู้แต่ว่าเราอ่านตามบล็อกมาเป็น
เราเน้นถูก
หนึ่ง ก็ไม่ได้ถูกขนาดนั้นแต่ว่าเป็นร้านที่แบบเขาแนะนำมาว่าเอ่อ top five ที่แบบน่าไปลองแล้วก็เลือกเราแล้วเราก็เลือกราคาที่มันไม่ได้แบบไม่ได้ราคา
อ๋อ ได้
top five แต่ว่าอยู่ใน
อ๋อ
top five อะไรเงี้ยราคาธรรมดา
อ่า ได้ราคาแล้วดาวดี
ดาวใช่ดาวดี
ถูกต้อง โอเค
แล้วก็ราคาไม่แรงมาก
ไอ้ปุ่มนี้อะไรนะ
คงน่าจะเป็นแบบว่าเหมือนเป็นตัวจุดบอกว่าเป็นแบบสถานที่ตรงอ่านมาตรงนี้ให้เดินไปตรงนู้นไปอ่านนู้นแล้วก็ไปนี่ต่ออะไรเงี้ย
อ่า อ๋อ มันบอกอย่างนี้เลย
แต่แต่เขาใช้สัญลักษณ์ที่เป็นเอ่ออะไรนะ เอ่อ Statue of Liberty อะเทพีเสรีภาพเพราะว่า
อ่า อ่าอ่า
เทพีเสรีภาพเนี่ยคือ ฝรั่งเศสให้เอ่อให้อเมริกาใช่ปะก็คือมันมาจากฝรั่งเศส
อ่าฮะ ไม่รู้ ผมไม่รู้
ใช่ซึ่ง คนที่ออกแบบหรือทำอ่ะ บ้านเกิดเขาคือที่นี่
ที่ Colmar
เออเขาเกิดที่นี่เป็นคนทำไอเนี้ย
อ๋อ
คนทำเทพีเสรีภาพ
ยอดเลย
ใช่ก็เลยมันก็เลยเป็นสัญลักษณ์เทพีเสรีภาพ
ไป อืม ไป ดูสิครับเพื่อนๆ เนี่ย บ้านสไตล์แบบฝรั่งเศส แถว Colmar เนี่ย โอ้โห ดู ซูมไป อย่างน่ารักอะ่ะ ชอบเลย ไม่เหมือนกันเลย ก็สำหรับเมือง Colmar ฝรั่งเศสนะครับผม ก็เราใช้เวลาขับจากอูนิแกนนะครับ มาเพียงแค่ประมาณ สอง ชั่วโมงนิดๆ ก็จะถึงนะครับ มันเป็นติดๆกันนะครับ เราก็เลยเลือกที่มาเมืองนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาบอกว่า ฝรั่งเศสอะ ของหวานอร่อย เขาทำพวก dessert อะไรต่างๆเนี่ยอร่อยมาก เรามายุโรปสักครั้งหนึ่งเราก็อยากจะมาลองชิมแบบว่ารสชาติแบบฝรั่งเศสจริงๆสักครั้งนะครับ โอเค ตามพ่อดินมานะครับ อืม หอมเลยอะ ผ่านร้านไหนก็หอมมาก น่ากินทั้งนั้นเลยอะ ต้องจัด ต้องจัด เตรียมตังค์มาเท่าไหร่ครับ <laughs> ร้านไหนครับ
อันนี้ค่ะที่ว่าเขาแนะนำมาเอ้ยอ่านออกเสียงไม่ออกอ่ะ
ชื่อว่าร้านอะไรครับ จิโกร
จิจิ
ฮะ
How
จิโกรพาราตาซา เร่
How should we pronounce the name of the patisserie? ฮะ
จิว
กิล
จิว
กิลเกิเกิ
กิวกิว
กิล
กิว กิวกิว
อยากไปดูทางข้างหน้าก่อนไหมก่อนเข้าไปหรือว่าจะพุ่งเข้าไปเลย
ดูทำหน้า พุ่งเข้าไปเลยครับ อ๋อ ไปส่องก่อน ไปส่องหน้าร้านก่อนไปไปไป
ไปส่องข้างหน้า
แล้วตอนนี้นะครับ เราก็อยู่ร้านกิวกิว
เขายังทำไม่เสร็จแน่เลยมัน
นะครับเรามาส่องกันแถวนี้ก่อน
มันยังดูไม่ค่อยเยอะอะเพราะในรูปมันเยอะมาก
นะ ส่องจากข้างหน้าก่อน
มันมันยังดูไม่ค่อยเยอะให้ดูเห็นราคาก่อนดูราคาก่อน
อ่า
ก็อยู่ประมาณเอ่ ถ้าเป็นชิ้นยาวๆ พวกเป็นเอแคร์ เอ่อเอแคร์ที่เมืองไทยเป็นก้อนๆใช่ไหม
อ่าใช่
แต่ถ้ามาที่ฝรั่งเศสอะชื่อเอแคร์มันจะได้เป็นยาวๆอย่างนั้นอะ
อ่าอ่า
เออถ้าเอแคร์พวกนั้นจะอยู่สอง สองนิดๆถ้าเป็นเค้กอย่างนั้นแต่ละชิ้นจะอยู่ที่ประมาณสี่ถึงห้า
สองนิด สี่ถึงห้า
เอออันนี้ราคาปกติอันนี้ราคา
อ่า เอาด้วยไหมครับ เอาเอาอะไรด้วยไหมครับ
ยังค่ะยังค่ะลองกันเลยค่ะ
ปกติพ่อดินเป็นคนชอบกินเอแคร์มาก ถ้าเมืองไทยเนี่ยเอแคร์ที่ไหนอร่อย เราต้องไปลอง
ใช่
เรามาลองต้นตำรับดูบ้างที่ฝรั่งเศส ไป ต้นตำรับแม่กูเดาอ่ะมั่ว ดูเอแคร์น่ากินมาก
ลองกินดูนี่ไหม
อืมอันนี้มูส
อันนี้อันนี้คือมูส
ช็อกโกแลตมูส
แต่อันนี้คือมูสเหมือนกัน แล้วข้างบนมีชีส เออมีเนี่ยไอเชอร์รี่อะไรเงี้ย
เชอรี่ อืม
ทั้งสองอันก็เป็น
เอามูสดีกว่าเอามูสถูกดี
เนี่ย
อืม อะไรครับคุณแม่ อันนี้อะไรอ่ะ ราคามัน หกจุดเจ็ด ยูโร อืม เอาไหมล่ะ ฮะ อ่าโอเคโอเค ได้แล้ว ทำไมอ่ะ เมื่อกี้เราพูดอะไรผิดอ่ะ
แล้วแกพูดอะไรก็ถูก
Merci papa
ไม่ใช่ป้าป้า
ทำไมวะ
ขอบคุณพ่อ
กูพูดอะไรผิด พ่อใครไม่รู้ พูดอะไรผิดวะ แล้วนะครับผมร้านแรกที่เราไปช้อปปิ้งมาเราได้เอแคร์กับมูสมานะครับ ใส่ถุงถุงฟรี เราเลยเอาใช่ไหมถ้าถุงไม่ฟรีเราไม่เอาแน่นอน โอ้เยี่ยม นี่เนี่ยไปใส่อะไรอื่นได้เยอะแยะเลย ฮะอะไร อ๋อกลัวมันจะรวมเป็นอันเดียวกัน โอเค เชดเมื่อกี้รถเกือบเฉียวตูดทำไมวะ
มาฝรั่งเศสอย่าอย่าเดินแบบว่าชิวๆเหมือนเยอรมันนะคะ เพราะว่าเขาจะขับไม่ได้แบบว่า
ปณีประนอม
เออไม่ได้ประนีประนอมแล้วเขาก็ไม่ได้ให้ให้ทาง ระวังเดี๋ยวเฉียวตูดดิ
ระวังระวังพี่ชง รถจะเฉียวตูด
เขาจะไม่ได้เหมือนคนเยอรมันที่จะแบบว่าเคารพคนเดินเท้าเนี่ยโดยเฉพาะอย่างเช่นอย่างเช่นเวลาเดินข้ามถนนทางม้าลาย ถ้าเป็นเยอรมันปุ๊บถ้าเราเป็นถนนทางม้าลายเราเดินหลับตาได้เลยคนเขาหยุดให้เราก่อนแน่นอนแล้วก็จะไปยืนอย่าไปยืนรอด้วยนะเพราะเขาจะหยุดให้เราข้ามแต่ฝรั่งเศสเนี่ย คนข้ามถนนก็ไม่รอสัญญาณด้วยอยากข้ามก็ข้าม
อืม
คนขับรถก็บางทีก็ไม่หยุดให้เราด้วย
อืมพอๆอิตาลีเลย
ใช่
อ่าน่าไปอยู่ด้วยกัน
ก็ระวังนิดนึง
โอ้บ้าบอ อะไรครับ มันคือโรงเรียน
โรงเรียนโรงเรียนสอนดนตรี
ว้าว
ใช่
มีกล้องด้วยเขาว่ามีกล้องด้วย เฮ้ยนี่มันถนนอะไรเนี่ย ทั้งถนนเป็นของเราทั้งนั้น
เราหนีนักท่องเที่ยวเราหนีแดด
สุดยอดอะ ดู เสื้อเสื้อกางเกงทั้งสองคนเข้าสีบ้านมาก นี่เลือกธีมมาเลยนึกแฟชั่นลิสต์ แล้วตอนนี้นะครับผมเราก็ต้องรีบเร่งฝีเท้านะครับ เพื่อจะไปอีกร้านหนึ่งให้ทันก่อนประมาณเที่ยงเที่ยงครึ่งนะครับ เห็นว่าวันนี้วันอาทิตย์ร้านมันจะปิดร้านเบเกอรี่ครับ ที่จากที่ search มานะ แต่ไม่รู้จริงเท็จแค่ไหน เดี๋ยวจะมาบอก
เก้าเก่า
มันคืออะไรนะ มันคืออะไร
ส่งส่งตัวแทนแผนกการหัวหน้าแผนกการศึกษาไปให้หาข้อมูลก่อน
อืม อ๋อหัวหน้าแผนกการศึกษาท่านนี้จะอ่านทุกป้าย
อ่านทุกป้ายค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเอารายละเอียดแบบย่อๆมาให้
นะครับจะไปถามกันว่ามันคืออะไร โอเค Hello Daniel
Yeah.
Where is it?
Uh, that is an old house where the philosopher Voltaire
อ่าฮะ
stayed for some time from seventeen fifty-three and seventeen fifty-four.
อ่าฮะ
Yeah, you can see it over here.
อ๋อ oh yeah
It's in English. So the important philosopher, you know, French philosopher Voltaire.
โอเค
Voltaire.
อ่ะ อ่ะ โอเคครับ มันก็คือตามที่เขาพูดเมื่อกี้แหละ แปลกันเอาเอง <laughs> ไม่รู้เรื่อง นี่ ได้กินอะไรไหม
ไม่กินไม่กินข้าวขาหมู
น้ำได้กินอะไรไหม
ชอบแบบนี้ไหมคะ
ได้กินอะไรไหม
คาราเมล
โยได้กินอะไรไหม
อืม
เหมือนข้าวขาหมูอะ
เกรเออ
ที่ไหนขายข้าวขาหมูวะ อัด
คาราเมลกันหรือเปล่าพี่ชอบแบบตักหนึ่งช้อนครึ่งช้อนอะไรเงี้ย
อะไรอะคาราเมล
อันนี้เป็นคาราเมลคาราเมลเนยเค็มคาราเมลส้มคาราเมลบลูเบอร์รี่
ไปดีครับ ไปไม่ต้องถามแล้วเข้าเลย
เขาเขาดูก่อน เพิ่งมาซื้อของหวานเราต้องขายสองชั่วโมง
อืม โห เยอะมาก อะไรก็ไม่รู้
เขาคงแบบ
เต็มไปหมด
หนึ่งร้อย อืม
โอ้ยสาวๆ ยังตักไม่เสร็จเลยเหรอ
แป๊บนึง
จะเอาคนละกี่กรัมกันครับ
เอาจะเอาร้อยกรัม
ได้นั้นตักไปเลย ตักไปเถอะ
เอาอะไรนะ
เออตักไปเถอะเดี๋ยวจ่ายเอง เอ้ย อ้าวเราได้มาอีกอย่างหนึ่งแล้ว มันคือ อะไร
อมคาราเมลหลากรส
ไหนดูสิ
นี่ค่ะ
ซื้อมาเยอะไหม
เราซื้อมาประมาณ ร้อยห้าสิบกรัม
แต่ของเราโดนไปสิบห้ายูโร <laughs> ขนลุก
บอกแล้ว
<laughs> อ่ะไปไปต่อร้านอื่น แค่นี้กินอะไรนะ
โอ้ยไม่ไม่รู้จักชื่อเหมือนกันอะแต่น้ำว่าอันนี้มันเหมือนแบบเหมือนเป็นอาหารแถวแคว้นเนี่ยน้ำว่านะ
เหรอ เข้าไปไหนปะ
แต่น้ำบอกไม่ถูก
เข้าไปไหนไหมไปดูไหม คิดว่าไง
แล้วแต่แก
อ่ะไปครับหมู
ถั่วเรา อ่ะฮะ In the box ซื้อเป็นเอาไปสามชิ้นนี่ต้องซื้อแล้วนะ
อันนี้เป็นแอลมอนด์ แล้วเป็นถั่ว เป็นไง นี่ก็ชิมฟรี ต้องซื้อ
โอเคตอนนี้ต้องซื้อนะ
ต้องซื้อซื้ออืมแล้วตอนนี้นะครับเราก็เลือกอย่างละชิ้นตรงนี้นะครับลองดูว่าราคาประมาณเท่าไหร่
เห็นแล้วประมาณ สี่จุดเจ็ดสี่ ยูโร
สี่จุดเจ็ดสี่ เองจัดไว้ก่อนดูอย่างอื่นด้วย เดี๋ยวไปกินที่บ้าน อันนี้คืออะไรวะคุกกี้แน่เลยอ่ะ
อืม มาการองเดริกเวีย มันคือมาการองเหรอ
มาการองเหรอ
ไม่รู้ว่า
This a cookie or the macaron or something?
Uh, this one are uh, butter cookies.
อ๋อ butter cookie.
Butter cookie. And what about this?
This one are macaroon with uh, with uh, coconut.
Macaron with coconut.
อืม
Uh, is that like from this uh, from Alsace style? Uh,
Yes, in fact, everything is done here in our bakery, and uh, it is uh, local from here. It is a specialty.
อ่าเป็นแบบเอ่อสำหรับแคว้นเนี่ยเขาจะกินกัน
อืมโอเค
เออเขาจากจากร้านนี้ด้วยที่เขาทำแล้วก็แคว้นนี้ก็กิน
อือฮึ โอเค
นี่ยังไม่ถึงร้านที่ตั้งตั้งใจจะไปอีกร้านหนึ่งแล้วนะ
แล้วเราก็ซื้ออันนี้ด้วย อันนี้ด้วยอย่างละหนึ่งไปชิมกัน นะ Yes.
And that's it. อือฮึ
อ่า ก็สำหรับร้านนี้เราหมดไปอีกเท่าไหร่
ประมาณแปดยูโรนิดๆค่ะต้องลองค่ะ
แปดยูโรนิดๆ อืม อร่อย โอเค thank you
Merci beaucoup. Bonne journée.
merci ไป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 
นะ ถึงน่ารักนะถึงน่ารักอะ
ชอบเลยอ่ะโอ้ยของกินเพียบ
ใช่ใช่ค่ะร้านเนี้ยบอกยังอยู่ร้านเดิมนะเหมือนร้านเนี้ยเดี๋ยว
อ่ะ ไปไป